เรามาเปิดเครื่องโอโซนกันนะครับ ง่ายๆนะครับผมก็กดเปิดปุ่มเดียวใช่ไหม ทำงานครั้งแรกนะครับผมมันจะขึ้น00ให้เรากดนะครับผม timer 01แปลว่า 1 ชั่วโมงนะครับผมไล่ไปนะสัก4ชั่วโมงก็พอมั้งตัวสระเล็กตัวนี้เพราะว่าตัว
เล็กไปเอ้ยเยอะไปครับ
เยอะไปอีกเหรอ
เพราะเครื่องตัวนี้เท่ากับทำงานเครื่อง32คือมันจะผลิตคลอรีน 11 กรัม
โอ้ ทุกคนเดี๋ยวเกินไป
ใช่ครับมันจะเยอะ
11 กรัมต่อ
11 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงอ่ะงั้นเป็น
สาม
3 ก็พอไหมอ่ะ 3 ชั่วโมงก็พอนะครับผมแล้วก็กดปุ่มล็อกตัวนี้นะครับลูกกุญแจ
สามสามกำลังสวยครับ ล็อกใช่ครับ
ตอนนี้เครื่องขึ้น working แล้วนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมรอไฟกระพริบหยุดก่อนมันถึงจะทำงานใช่ป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราดูที่ตัวนี้ก็ได้มันจะมีละอองของคลอรีนนะครับพอเขาหยุด
อ๋อ อ่ะมาดูดูมาดู โอ้ตอนนี้ยังไม่มีฟองแบบเหมือนควันออกมา ต้องแบบเหมือนมันมีควันออกมาก่อนนะถึงจะอุ้ยทำแล้วเอ้ยม
ใช่ใช่ ใช่ครับ เนี่ยคัรับ
นแบบมันเปลี่ยนเลย
โอโซนอยู่ข้างล่างนะครับ
โอ้มันพ่นแรงขึ้นเลย
ใช่ครับ
โอ้นี่นี่นี่นะครับ นี่โอโซนปล่อยแล้วนี่ปล่อยประจุแล้วนะนี่ทำงานแล้วนี่มาดูมาดูตอนนี้เครื่องขึ้น working แล้วนี่ฮะเครื่องขึ้น working เรียบร้อยนะคือมันหายกระพริบแล้วแสดงว่ามันทำงานแล้วสำหรับท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อสระน้ำ
ใช่ครับมันหาแล้ว
INTEX สามารถ add ไลน์ @familypoolday เข้ามาได้เลยนะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับผมไปถึงรุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่สุดที่สามารถทำงานระเบียงรอบสระได้ตั้งถาวรได้เลย ดูแลง่าย ใช้งานง่าย ราคาย่อมเยาสามารถ add สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ